สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักในหัวข้อ คนรักเก่า How are you ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึง ยี่สิบสาม กันยายน นะคะ สำหรับชาวกันย์และชาวส่องที่เข้ามาดูคลิป แอนพูดเหมือนเดิมทุกครั้งอีกแล้วนะคะ ว่าการจัดทำคลิปแบบนี้เป็นอะไรที่ทั่วไปมากๆ เป็น general นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูแล้วพลังงานของไพ่มันสลับกัน เป็นไพ่ของคุณสลับกับไพ่ของเขา หรือดูแล้วรู้สึกตรงมาก ตรงน้อยไม่ตรงเลยนะคะ ก็อย่าอิน อย่าคิดมากนะคะ อย่าเครียดนะคะ ดูไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องเอาไปตัดสินใจอะไรในชีวิตจริง เพราะนี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณหรือของใครนะคะ เป็นคลิปที่จัดทำขึ้นมาทั่วไปให้พวกคุณได้รับชมกันเพื่อความบันเทิงนะ เอาล่ะสำหรับเหมือนทุกเคยเหมือนทุกคลิปนะคะ เหมือนอย่างเช่นเคยนะ แอนแบ่งไพ่ออกเป็นสามกอง ซึ่งแอนสับไพ่แล้วก็เรียงเรียบร้อยแล้วนะคะ คือกองแรกเนี่ยนะคะ เป็นสถานการณ์ความรักของคนที่ชาวราศีกันย์นึกถึงคนรักเก่าของชาวกันย์ในตอนนี้นะคะ กองที่สองคือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ กองที่สามคือความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ที่กองแรก มาดูซิว่าคนที่ชาวกันย์คิดถึงตอนนี้ความรักของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ อ่าฮะ The Tower ค่ะ Page of Swords Temperance สิบเหรียญ Death ค่ะ สี่ดาบค่ะ ขออภัยนะคะ สองเหรียญค่ะ สามเหรียญค่ะ Queen of Swords และ โอ้ King of Swords ค่ะ ทะเลาะกันรุนแรงด้วยนะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของเขากับคนรักของเขานะคะ มันเกมโอเวอร์แล้วนะคะ แล้วก่อนที่จะเลิกลากันไปเนี่ย เขาทะเลาะกันอย่างรุนแรงด้วยนะคะ ผิดใจกันอย่างรุนแรงเลยนะคะ สาเหตุเนี่ยอาจจะมาจากครอบครัวของทั้งสองฝ่าย หรืออาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้นะ ที่ทำให้พวกเขาทั้งสองคนทะเลาะกัน ถึงขั้นจบความสัมพันธ์ลงไปเลยนะคะ ตัดสินใจที่จะ จบความสัมพันธ์นั้น จบปัญหานั้นลงไปเลยนะคะ ต่างทะเลาะกันอะ คนนึงเป็น Queen of Swords คนนึงก็เป็น King of Swords เลยนะคะ ไม่มีใครยอมใครในเรื่องของคำพูดนะคะ ฟาดฟันกันตัดกันออกทั้งคู่นะคะ และตอนนี้เนี่ย แต่ละฝ่ายก็เงียบใส่กันนะคะ ไม่มีการติดต่อสื่อสารนะคะ ยังคงพยายาม balance อารมณ์และความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคะ ความรู้สึกที่แอนได้จากไพ่ใบนี้คือรุนแรงมากนะ พวกเขาทะเลาะ พวกเขาทะเลาะกันแบบ เป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ เราว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ไม่ใช่เรื่องงอนกันทั่วไป แต่เป็นเรื่องใหญ่เลยแหละ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสร้างปัญหาที่ใหญ่พอสมควรจนทำให้อีกฝ่ายรับไม่ได้และตัดสินใจตัดขาดกันโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ว่าจะผิดหรือถูกก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ เขาไม่ยอมกันเลยนะ เป็นพลังงานที่ต่อสู้กันอย่างรุนแรงมากนะคะ ความรู้สึกที่แอนได้ตอนนี้ที่แอนเปิดไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ โอ้โห คือ คือ เราว่ามีเปอร์เซ็นต์ด้วยแหละที่ ชาวราศีกันย์ในบางท่านคุณต้องได้รับข่าวของคนรักเก่าของคุณด้วย ว่าเขาประสบปัญหาอะไรในตอนนี้อยู่นะคะ เพราะว่านี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ความรู้สึกของแอนคือมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่ชาวกันย์บางท่านนะคะ คุณเองจะได้รับข่าว เรื่องนี้จะต้องถึงหูคุณแน่นอนนะคะ ว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยมีปัญหาอะไรกันอยู่ หรือว่าทะเลาะอะไรกันอยู่นะคะ ถ้าเขาคบกัน เลิกกัน ค่อนข้างแน่นอน หรือถ้าแต่งงานกันไปแล้วเนี่ย เขามีโอกาสหย่าร้างสูงมากนะคะ ความรู้สึกที่แอนได้จากไพ่ใบนี้ ความสัมพันธ์ของเขาเปลี่ยนแปลงแน่นอน และไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเลยนะคะ จากไพ่ที่แอนเห็นในตอนนี้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขากัน เจอปัญหาในชีวิตหนักขนาดนี้ เขามีสักช่วงหนึ่งไหมที่คิดถึงคุณ และเขาคิดอะไรอยู่ ถ้าเขาคิดถึง สิบไม้ค่ะ เขาเหนื่อยเกินไปที่จะคิดอะไรในตอนนี้นะคะ The Chariot สี่เหรียญค่ะ สองดาบ และสิบถ้วย อืม เขารู้สึกเหนื่อย เหนื่อยมากกับเหตุการณ์ตอนนี้ที่เขาเจออยู่นะคะ สถานการณ์ตอนนี้ที่เขาเผชิญอยู่เนี่ย มันเป็นอะไรที่เขาต้องสู้รบปรบมือพอสมควรนะคะ แล้วเวลาที่เหลือเนี่ยก็คือเอากลับมาเยียวยาตัวเอง นะคะ ต้องคิดต้องตัดสินใจ มีเรื่องให้เขาคิด มีเรื่องให้เขาตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับคนรักของเขานั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดของเขา ถ้าถามว่าเขาคิดอะไรต่อคุณนะคะ จากไพ่ที่แอนเห็นเลยตอนนี้เนี่ย เขารู้สึกเหนื่อยมากในตอนนี้นะคะ เขาอยากจะพูด พูดคุยกับคุณน่ะ เขาอยากจะแชร์ความรู้สึกนี้กับคุณ ความรู้สึกที่เขาต้องเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ ความรู้สึกที่เขาไม่รู้จะพูดกับใคร ไม่รู้จะปรึกษากับใคร เขารู้สึกว่าเมื่อครั้งที่เขามีคุณอยู่อะ คุณเหมือนคนในครอบครัวนะคะ คุณ คุณเหมือนคนในครอบครัว คุณคือ เอ่อ คุณกับเขาเนี่ยคือส่วนหนึ่งของกันและกัน เข้าใจกัน ถ้าจะมีใครสักคนที่เข้าใจเขาในสถานการณ์แบบนี้ มันควรจะเป็นคุณนั่นแหละ เขาอยากจะพูดคุยกับคุณ แต่ก็เพราะว่าสิ่งที่เขากับคุณทำเอาไว้ด้วยกัน หรือว่าจุดจบของคุณกับเขามันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันทำให้เขาลังเลใจและไม่กล้าที่จะทำอะไรในตอนนี้ แล้วเขาเองก็เหนื่อย เหนื่อยเกินจะรับศึกสองด้านนะคะ เขามีไพ่สิบไม้อยู่ตรงนี้นะ เขาเหนื่อยเกินที่จะต้องสู้กับทั้งคนรักใหม่ที่เพิ่งจบไปแล้วถ้าสมมุติว่าเขาติดต่อคุณกลับมา แล้วคุณมี energy ที่ไม่ค่อยดีกับเขาเท่าไหร่นะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขาจะไม่ไหวถ้าต้องรับข้อความหรือรับสิ่งแย่ๆ รับความรู้สึกแย่ๆทั้งสองทางนะคะ มันทำให้เขายังนิ่ง ยังลังเลใจอยู่นะ เขามีทั้ง The Chariot มีทั้งสองดาบนะคะ คือมันเป็นไพ่ของความลังเลใจ ยังไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนดีนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยยังนิ่งอยู่นะคะ ยังคงเก็บความรู้สึกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อย ความทุกข์ ความกังวลใจ หรือความอยากจะพูดคุยสื่อสารกับคุณเอาไว้กับตัวเองก่อน ยังไม่ได้ take action ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะคะ ในตอนนี้ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของชาวกันย์บ้างนะคะ ชาวกันย์รู้สึกยังไงกับคนรักเก่าของคุณคนนี้คะ ห้าเหรียญค่ะ อัศวินถือดาบค่ะ สองไม้ แปดเหรียญและ Queen of Cups โอเค คุณรู้สึกว่าที่เขาเจออยู่ตอนนี้ก็สมควรแล้ว <laughs> นะ ชาวกันย์นะคะ แปลว่าแน่นอนบางท่านรู้เรื่องของคนรักเก่าของคุณแล้วนะคะ ข่าวมาถึงหูของคุณแล้วนะคะ และคุณรู้สึกว่าคุณก็จะได้แต่มองเขานะคะ คุณ คุณรู้สึกว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมที่คุณจะต้องลงไปต่อสู้นะคะ คุณ คุณเป็นผู้ชมนั่งดูอยู่ข้างสนามอย่างเดียว และฉันก็จะรักษาความรู้สึกของฉันเอาไว้ ฉันก็จะอยู่ในส่วนของฉัน ฉันจะเยียวยาตัวเอง เยียวยาความรู้สึกของฉัน ฉันจะเก็บทุกอย่างของฉันเอาไว้ ฉันจะไม่มีทางยกให้เธอ หรือว่าไม่มีทางเข้าไปวุ่นวายกับความสัมพันธ์ของเธอเด็ดขาดนะคะ คุณก็จะยังคงใช้ชีวิตปกติของคุณไปนะคะ ทำงานหาเงินนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าก็ถูกแล้วไงที่เธอต้องเป็นแบบเนี้ย ก็ตอนนั้นเธอทำกับฉันไว้แบบนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมที่คุณจะต้องลงไปยุ่ง หรือลงไปจัดการ หรือลงไปทำอะไรทั้งนั้นนะคะ คุณก็ได้แต่ฟังข่าวนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ใครที่ทำก็ต้องรับไปเองนะคะ เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้อะไรแบบนั้นนะคะ ความรู้สึกของคุณในใจนะคะ คุณรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย คุณเข้าใจอะไรหลายอย่างในชีวิตมากขึ้นนะคะ เข้าใจโลกมากขึ้น เติบโตมากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณ คุณนิ่งมากขึ้นน่ะนะ คุณไม่ได้ร้อนรนหรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกทุกข์ใจอะไรไปกับเขามากมายเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วนะคะ จากที่เคยตามตื้อตามง้อตอนนี้นะคะ คุณ คุณเป็นควีนถือถ้วยที่ รู้จักพิจารณาสิ่งต่างๆ รู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเอง รู้เท่าทันความรู้สึกของคนอื่น และนั้นมันทำให้คุณ เอ่อ ไม่ยินดียินร้ายกับข่าวต่างๆที่คุณได้ยินเกี่ยวกับเขาเลยนะคะ คุณค่อนข้างนิ่ง สงบนะคะ ไม่ใช่ภายนอกสงบแต่ภายในใจวุ่นวายนะ คือภาย ภายนอกคุณสงบ ภายในใจคุณก็สงบนะคะ คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะต้องรู้สึกอะไรไปกับข่าวคราวนั้น นอกจากอ้อเหรอ ทะเลาะกันเหรอ แบบนี้ประมาณนั้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ จะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันหรือคบกันอีกไหมนะคะ Eight of Pentacles ค่ะ Seven of Cups เจ็ดถ้วยค่ะ Page of Wands King of Cups โอเค คุณเป็น คุณรู้สึกเป็น Queen of Cups เขาเป็น King of Cups Strength เก้าเหรียญ และสามถ้วย น่าจะเป็นชาวกันแหละ ที่ตอนนี้คุณเองก็มีช้อยอื่น มีตัวเลือกอื่นเข้ามาแล้วในชีวิตนะคะ มันทำให้คุณไม่มี ไม่ยินดียินร้ายกับเขาอะนะ แล้วคุณเป็น Strength ตอนนี้คุณควบคุมทุกอย่างได้แล้ว ปล่อยให้เขาเป็นคิงถือถ้วยไป ปล่อยให้เขาสับสนวุ่นวาย และเต็มไปด้วยความรู้สึกของเขาไปนะคะ แต่คุณตอนนี้เนี่ยคุณมุ่งไปในทางอื่นแล้วนะคะ นอกจากจะมีช้อยอื่นเข้ามา อาจจะหมายถึงว่าตอนนี้คุณมุ่งมั่นในเรื่องเงินหรือเรื่องงาน มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ถ้าไม่คุณก็เขานะคะ มุ่งมั่นในเรื่องเงินในเรื่องงานนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีตัวเลือกใหม่เข้ามาในชีวิตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยไม่ค่อยแคร์แล้วนะคะว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ เขาจะต้องเผชิญกับอะไรนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นเก้าเหรียญนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นทั้งเก้าเหรียญเป็นทั้ง Strength นะคะ ไม่หวั่นไหวนะคะ ไม่หวั่นแม้วันมามากแล้วตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะต้องเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะ คุณรู้สึกว่า อ่า นั่นมันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบนะคะ มันเป็นเกมที่เขาสร้างขึ้นมานะคะ และเขาจะต้องลงไปเล่นเกมนั้นให้จบด้วยตัวเขาเองนะคะ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์นะคะ เขาจะต้องรับนะคะ มันไม่เกี่ยวกับคุณที่จะต้องไปรับรู้นะคะ คุณก็เนี่ยเห็นไหมคะ ในรูปเป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาก็ enjoy อยู่กับดนตรีอยู่กับตัวเขานะคะ เขาไม่ได้สนใจสิ่ง เอ่อ รบเร้าอะไรภายนอกนะคะ อืม มันเป็นความรู้สึกที่ แอนแอนไม่รู้สึกถึงความอึดอัดสับสนลังเลหรือวุ่นวายอะไรเลย นะแอนรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันค่อนข้างชัดแล้วว่า คุณกับเขาคือจบกันไปแล้ว นะคะ และไม่ว่าจะได้ยินข่าวคราวอะไรหรือฝ่ายนั้นจะมีปัญหามีเรื่องอะไรก็ตาม คุณก็ แค่รับรู้นะคะ แค่รับรู้รับทราบเอาไว้ แต่ถ้าจะให้ไปให้ความช่วยเหลือหรือว่าจะให้ไปทุกข์ร้อนไปกับเขาด้วยเนี่ย คุณไม่ทำแน่นอน คุณรู้สึกว่าถ้าให้เอาความคิด เอาความรู้สึก หรือเอาความพยายามไปช่วยเขาเนี่ย คุณเอากำลังของคุณไปทุ่มเทให้กับเรื่องเงินเรื่องงานของคุณแบบนั้นดีกว่านะคะ คุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณตอนนี้มันก็ดีแล้ว มันก็สมบูรณ์อยู่แล้ว บางคนมีคนรักใหม่ บางคนมีช้อยใหม่ มีคนคุยคนคบคนใหม่เข้ามาในในในชีวิตแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนรักเก่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ จบแล้วก็คือก็คือจบไปนะคะ ก็ในฐานะเพื่อนเก่าคนหนึ่งนะคะ ได้รับข่าวคราวว่าเพื่อนทุกข์ร้อนก็เท่านั้นนะคะ แต่ว่าแอนไม่เห็นไพ่ของการสื่อสารไพ่ของการถามไถ่หรือความรู้สึกว่าคุณทุกข์ร้อนใจลังเลใจเมื่อได้ยินข่าวของเขาไม่มีเลย นะคะสำหรับชาวกันย์ นะโอเคสำหรับคนรักเก่า How are you อี พี หนึ่งของชาวกันย์เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ